สวัสดีครับ @ทวีศรีมูล คลิปนี้จะได้มาเปิดเตาให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นถ่านนะครับ เหตุผลที่เปิดให้เบิ่งก็คือ การเผาหมู่วานนี้ได้จับเวลานะครับ ว่าจะใช้เวลาโดนปานใดหลังจากที่ว่าเฮาอบไม้หรือว่าเผาเล่นๆไป 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วที่นี่เผาเสร็จเร็วมากๆเลยนะครับ ก็คือใช้เวลานะครับ การคายแก๊สอยู่นะครับ 3 ชั่วโมงนะครับ เพราะ 3 ชั่วโมงไล่แก๊สอีกเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งเผาทั้งไล่แก๊สแล้วก็ปิดเตาประมาณ5 ชั่วโมงนะครับ5 ชั่วโมงนะครับ แล้วที่นี่ก็จะต้องมีหลักฐานนะครับว่าถ่านมันจะไหม้เบิดบ่นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งถ่านกันเลยนะครับ ครับเฮาก็ได้มาตรวจเช็คเบิ่งถ่านนะครับ ว่าถ่านเฮาจะไหม้เบิดบ่นะครับ ถ่านก้อนใหญ่อยู่นะครับ ครับ อันนี้เป็นไม้มะขามนะครับ เบิ่งสภาพแล้วก็นะครับ น่าจะไหม้เบิดอยู่นะครับไหม้ดีอยู่นะครับไหม้เบิดนะครับ เดี๋ยวแอดจะสรุปให้ฟังนะครับ ครับวิธีการนี้ก็ขอให้ FC นำไปใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าแอดก็ได้มาเปิดเบิ่งถ่านนะครับ ว่าไหม้เบิดนะครับ เพราะว่าเฮาเผาจบเร็วภายใน5 ชั่วโมงนะครับก็คุ้มค่ากับเวลาแล้วก็ สิ่งต่างๆที่ว่าเฮาสูญเสียไปนะครับ อีกอย่างนะครับ ฟืนเฮาก็บ่ใส่หลายนะครับ มื้อวานนี่ก็ใส่เพียงแค่กระสอบเดียวนะครับก็หมดเลยแล้วก็โอเคนะครับ จบงานนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ